สวัสดีนะ เอฟ ซี เราก็เหลือบไปเห็นอยู่หน้าทุ่งนาลุงเนาะรู้สึกว่าจะเป็นรถเกี่ยวกับการติดตั้งสายสายสื่อสารหรือ น่าจะเป็นสายอินเทอร์เน็ตนะ เอฟ ซี เขาเดินสาย อยู่ตรงแถวๆหน้า หน้าทุ่งนาลุงเนาะอยู่ตรงเสาไฟนะ ตอนนี้กำลังเดินสายมาถึงทุ่งนาลุงแล้วนะ เอฟ ซี เขาเดินจาก จากโน่นนะ เอฟ ซี เห็นเขาเดินมาตั้งนานแล้วนะก็มาถึงทุ่งนาลุงแล้วเนาะ นะเดี๋ยวเราจะ ไปสอบถามดูนะผม ข้องใจนะว่าเขามาติดตั้งอินเทอร์เน็ตให้เราหรือเปล่าหรือยังไง นะครับหรือ เขาอะไรยังไง นะเบื้องต้นนะตอนนี้ก็อยู่ที่ทุ่งนาลุงนะ เอฟ ซี นะครับก็เดินสายมาถึงตรงนี้แล้ว นะ อันนี้ก็จะเป็นรถพ่อค้าเพิ่นมาขายอ่า เขาเรียกอะไรนะกันศาสตร์นะ นี่นะ เอฟ ซี ท่านนะ มาอยู่ตรงนี้แล้วนะ เป็นรถอินเทอร์เน็ตนะ เอฟ ซี น่าจะเป็นของบริษัท อะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อนกำลังแบก กำลังแบกเสา อ่ะเราก็ได้ขออนุญาตทางคุณพี่เขาแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะไปแจ้งข่าวดีให้กับ พี่น้อง YouTube ของเราได้ฟังกัน ข่าวดีข่าวดี ข่าวดี ข่าวดี ไปถามมาแล้ว ข่าวดี ไปถามมาแล้ว ข่าวดีเขาเดินสายมาที่ทุ่งนาลุง <laughs> ข่าวดีมามามาถ่ายใกล้ๆเร็วเขาให้ถ่ายได้ นี่นะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดี อยู่ในร่มนี่แหละ
มาใกล้ๆพี่นพปั๊บถ่ายอยู่ ข่าวดีกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เราจะมีเน็ตใช้แล้วนะครับผม
เป็นไงพี่โจ้ดีไหมจะมี Wi-Fi ใช้แล้วโอ้ยิ้มหน้าบานเลยโอ้โห
ดี ดีเลยดีเราไม่ต้องวิ่งให้เหนื่อยแล้ว
โอ้โห ไปไงพี่โยดีใจไหม
บอกกัปตันด้วยคลิปนี้ <laughs> มี
เอาของกัปตันนะช่องกัปตันนะ
สายไปอยู่แบนมืด
เอาไปเอาของกัปตันมาถ่ายด้วยเร็ว เอาเอามาถ่ายก่อนเร็ว ไปเอาของกัปตันมาถ่ายเลย อย่าเพิ่งชาร์จแบตนะโหลดคลิปให้กัปตันก่อน พอดีว่ากล้องมีกล้องกัปตันด้วยในซีท่านนะ คือผมไปสอบถามเมื่อกี้นะเบื้องต้นเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอพี่น้อง YouTube ของเรามาเดี๋ยวอธิบายพร้อมกันทีเดียวเชียวเลย นะพอดีว่าเมื่อกี้ผมกำลังเลอยู่ตรงนั้นเอ๊ะ เขาเดินสายเหมือนเขาจะมาเดินสายแถวๆนี้เหมือนจะเดินสายเข้ามาในทุ่งนาลุง นะเพราะว่าเห็นเขาพาดบันไดตรงเสาบริเวณเสา อ่าฝั่งเราไง นะอันนี้เห็นไหมอันนี้คือเสาเสาไฟฝั่งเรานะครับ เมื่อกี้ผมก็เลยลังเลตอนแรกเห็นเขาเดินสายตรงโน้นเออคิดว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกับเรา
เห็นไหม เป็นจริงไหม
แล้วพอเขาเดินไฟมาถึงตรงนี้แล้วเขาเอาบันไดมาพาดตรงนี้มันเหมือนจะเกี่ยวกับเราแล้วนะทีนี้
น่านเห็นไหม
ผมก็เลยไปสอบถามว่าพี่อันพี่อันเดินเดินสายอีหยังนี่วะ
อืม
เขาบอกเดินสายอินเทอร์เน็ตของ ทีโอที
ว้าว โอ้
แล้วเขาก็ จะเดินสายเอาไว้ก่อน
อืม
อ่ะเดินสายเอามาไว้ตรงนี้เขาเป็นส่วนกลางจากสกลนคร
โอ้โห
ใช่เขาแต่ว่าอัน อันพนักงานที่ติดตั้งกล้องอันกล่อง Wi-Fi นะอีกอีกชุดหนึ่ง
โอ้
เดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาติดตั้งสายเสร็จเดี๋ยวเขาจะแจ้งให้อีกชุดหนึ่งมาประสานงานกับเราอีกทีหนึ่ง
อ่า โอ
ค่ะ
้
ใช่
คล้ายๆกับ
เบื้องเบื้องต้นคือ
ไฟเนาะ
ตามที่เราคิดนั่นแหละเป็นข่าวดีเขาดึงสายไฟดึงสายอินเทอร์เน็ตจาก ตรงนู้นไกลเลย
โอ
เขาดึงมาตรง้นี้แล้วเขาก็จะ
สามแยกตรงนู้นใช่ไหม
นี่นะคะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เขาดึงมาจากไหนแต่เราก็เห็นเขาดึงตะไกลๆเราคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับเราเมื่อกี้ก็เลยแอบไปถามพี่เขาพี่ก็บอกว่าเออถ่ายได้
ใช่ โอ
นะถ่าย้ได้
เขาอนุญาตให้ถ่ายแล้วใช่ไหม
อืม ใช่เขาอนุญาตให้ถ่ายอยู่
โอเคนะคะ
เราก็ไปสอบถามแล้วเมื่อกี้
พี่เขาก็อนุญาตให้พวกเราถ่ายแล้วนะคะ
ถ่ายได้แล้วก็ กำลังปรึกษากันอยู่ ว่ายังไง นะครับ ก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะเกี่ยวกับเรานะ
อือฮึ
พอไปสอบถามดีๆเออเฮ้ยข่าวดีนี่หว่า
ข่าววันนี้ข่าวดีมีจริงโอ้โห
ใช่ สรุปก็คือทาง หน่วยงาน
ภาครัฐเนาะ ก็หรือยังไง
ที โอ ที
ที โอ ที เนาะเอกชนเนาะ
ครับจะมาติดตั้ง
อ้าว
นะอินเทอร์เน็ตให้เราใช้แล้วเนาะนะเบื้องต้นก็เดินสายไปก่อน
นี่นะคะก็เป็นการเดินสายนะคะ
นะครับ ก็น่าจะเป็นเหมือนที่ป้าเคยบอกว่าเราไว้เนาะว่าจะให้ทุกคนเนี่ยมีมี Wi-Fi เป็นของตัวเอง
ค่ะ
ก็คือ เอาลงของใครของมัน
ค่ะ
ใช่ จะได้ไม่แย่งกัน
ใช่จะได้ไม่ต้องแย่งกัน
เนาะ
นะเพราะอีกอย่างมัน เงื่อนไขของเขาก็น่าจะประมาณสิบเครื่องละมั้ง
เครื่อง
ถึงเขาถึงจะมาลงให้
อืม
น่าจะตามตามเงื่อนไขเขาแหละ
ค่ะ
นะเราก็อาจอาจอาจจะลงกันคนละเครื่องของเราก็น่าจะมีประมาณสักสิบสิบยี่สิบช่องประมาณนี้แหละ
ค่ะ
จับคู่นะเห็น
เออ
ไม่มีเงื่อนไขลง
ว่านะ
ฮะ
ได้เลย
ฮะ
เครื่องเดียวก็ลง เพราะว่าชุมสายจะอยู่ตรงนี้
อ๋อ อันนี้ชุมสายเหรอคะ
อันนี้เป็นสายเคเบิลใหญ่เดี๋ยวเขาจะมาปล่อย
อ๋
ที่
อืม
อ
แยกได้เลยเครื่องเดียวก็ลงได้เลย
อ๋อ แสดงว่าตรงนี้เป็นชุมสายเคเบิล
ครับ
เหรอ
ใหญ่
คือแยกขยายมาให้ที่นี่โดยเฉพาะ
อื
โอ้โห
ม
อ่านะครับเป็น
นี่นะคะ
อันนี้ใช่ไหม
เป็นขยายโดยเฉพาะครับ
ขยายโดยเฉพาะ
เขาเขาบอกไว้อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับเพราะผมเคยไปติดต่อแล้วก็ตอนแรกเขาบอกไม่มีงบประมาณแล้วตอนนี้เขาคนที่คุยกับผมนะเขาเข้ามาวันนั้นที่คุยกับลุงจิมที่ให้
อืม
อ๋อค่ะ
เอาบัตรไปขอกันนะครับ
อืม
ขอได้เลย ตอนนี้ถ้าใครพร้อมเนี่ยภายในเจ็ดวัน
อืม
ได้ลงแน่นอน
ได้ลงแน่นอน
อืม
ครับสองร้อย สองร้อยเก้าสิบเก้าก็ประมาณสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาทต่อเดือนหนึ่ง
โอ้เหรอ
นะครับสามร้อยทับสามร้อย
อืม
อ๋อ
อืม
ที่ใบที่ลุงจิมเขาให้ไว้แล้วให้ลุงจิมไว้วันนั้น
อะไรระวงตุโอ้น่าสนป้าไทยบ้าน
อืม
บัตรประชาชนใบเดียว
เจอ อืม
นะครับ
บัตรประชาชนใบเดียวลง ไวไฟ ได้เลย
ได้เลย
เอาละหุ่นกันไหม
ครับมีซุบซิบครับ
อืมมีซุบซิบ
เราหุ้นกัน
แล้วก็แล้วไหม
ยังไง
นะป้าไทยบ้าน
เราไม่ต้องสิบเครื่องก็ได้
ร้อยกว่าบาทใช่
ถ้าอย่างนั้นเราลงเครื่องเดียวเราหุ้นกันให้หมดเลย
ไม่ไปเลยเอาไปเอามา
เออ
<laughs> จะเป็นเหมือน
มันแชร์ครับมันแชร์เอาสักสองเครื่องก็พอไหม
เพราะว่า
คนหนึ่งสองคนพอ
เอาสักสี่ห้าเครื่องก็ดีถ้าถ้าลุมกันเครื่องสองเครื่องว่าน่าจะไม่ไหว
ไม่ไหวครับ
ใช่
ไม่ไหวเป็นเป็นเหมือนวันนั้นที่เราไปบ้านพี่ไทยบ้านนอกอ่ะ
จริงๆของใครของมันนะดีเพราะเดือนสามร้อยกว่าบาทเอง
เสียค่าเน็ตเนาะ
เออ
หนู
แค่ช่องเดียวก็มีสิบเครื่องแล้วอ่ะ
สามร้อยยี่สิบเอ็ดบาทแค่สามร้อยยี่สิบเอ็ดบาท
อืม
ใช่
หนูเสียให้เออใช่ใช่
เดือนหนึ่ง
ล่าสุดนะก็เครือข่ายอินเทอร์เน็ตมาลงแล้วนะ
ถ้าผมว่า
เอฟ ซี
อยู่บ้านก็มีอยู่นี่ก็มีจบ
ไปเราไปดูใกล้ๆ ของใครนี่
ได้ได้แล้วเหรอ
อืม
เราจะต้องมา
เดี๋ยวไปไปฟังดูใกล้ๆก่อน
ได้ยังไงโอ้กับแม่เขาก็ถ่าย
เอาไปถ่ายต่อเด้อก็ดีนะ เป็นไงดีใจไหม
ดีใจครับ
อือหือดีใจจนตัวสั่นเลย
ตัวสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นนั่น ล่าสุดก็อินเทอร์เน็ตนะ
อันนี้ก็เป็นตู้ฮะ
เป็นตู้
ตู้ครับผม
ตู้หยอดเงิน
ไม่ใช่ อ่า เป็นตู้กระจายก่อน
อ๋อเป็นตู้กระจาย
ใช่ครับ ประมาณตู้กระจายตามจุดตามจุดของบริษัทเขาที่เขาจะเอามาวางไว้นะฮะ
อืม อืม
แล้วต่อไปก็จะเป็นผู้รับเหมาเข้ามาครับ อันนี้
อืม
อันนี้เป็นเครือข่ายหลักหลักของเขาก็คือสำนักงานนั่นแหละ
อืม
นะมาติดตรงนี้ปุ๊บ ต่อไปถ้าเกิดใครที่จะประสงค์ออกว่าอยากต้องการอินเทอร์เน็ตนะฮะ
อืมเขาก็จะดึงจากตรงนี้ไป
ก็ติดต่อไป ใช่ครับเขาก็จะมีผู้รับเหมาอีกต่างหากมาอีก
อืม
ครับผม อันนี้ก็เป็นหน่วยงานหลักเขา
อืม
นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
นี่นี่เอฟ ซี ก็ประมาณนี้เนาะไม่รู้ประมาณไหน
ประมาณนั้นครับ
ประมาณนี้นะครับ
โอเค นะข่าวดีเฮลั่นทุ่งนะ
ข่าวดีนะครับ
ถือว่าดี
โอเค นะเฮลั่นทุ่งนะ เอฟ ซี ลั่นทุ่งเลยเนาะ
สัญญาณนะครับอินเทอร์เน็ตนะครับได้อินเทอร์เน็ตนะครับก็จะ
ข่าวดีมากเลยนะท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีครับผม